มาชมงค่ะไ้ก่อตั้งเสียงมาในคาเตมาเฮดนี่พักพักเมืองเป็นพักเมืองเป็นหน่อส้มนะครับหน่อต้มส้มใส่ลูกหมูค่ะอันนี้คัดตัวไม่ลูกหมูนะครับเป็นเป็นลูกขีค้ค้างนั่นไงเป็นลักขีค้ค้างนั่นมันติ้นเนื้อน,น,นมาผักเป็นแกเป็นโปรเปลนพวกเด็มาต้มต้มไฮเนื้อหลานหลานหิอิน โจมยีหมอกครึ่งชั่วโมงใช่ไหมเนาะอันนี้ขาดโจมไม่ถึงแล้วก็ในมือไปเนืองไปป่วยเนี่ยเขามาเฮ็ดเครื่องเครื่องปรุงมันทากว่นเนาะเครื่องกิริยาตาดีสายต้องทากว่าอันนี้ขันนี้ไวเ้เนื้อหมูโจมเนื้อหมูไว้ฮะก็ในตาด้มั่งเฮ็ดเครื่องปรุงเนาะเครื่องปรุงนี่ เขาเดมีมันในคำอะไรเตรียมไว้แค่มาเครื่องปรุงเดมีอัะไรขนานะนะี้พักหมี่หอพักหมี่หอแน่ว่าฉ่าห้ามนำอินง,ง้องเตความเทอินวันนี้อันนี้ข้าเป็นเฮดเฮดเป็นพักเมืองอนะในเซอร์เงาปีทองชาทองซานวันเขาว่าน,าน,นอะนะอันนี้เป็นงาปีเมืองเมืองไทยนะครับมันจะสะอาดเลย แนาแน่ันะอักหมี่หออ่านับปีนับผักหมี่อ่าหมักพีดานะหมากพีดนี่ไงนะหมักพีดนี่ยเฉตั้งการตั้งการจังแกวรวะโปเฉยป้าตั้งการนที่อัดดัดไหนี่ยว่ะความเมืองกวนวะเนี่ยนะนหรือใครจะทักเมืองนหน่อยใช่หมากพีดพวกเกือนำๆก็ใส่ห้ำอินงะ ใครเลยใครเกี่ยวเพชรอีเดอ้ออ่าใส่กระแนนะกำเนียมเก๋ออันนี้ตำเครื่องนี่ตำตำเก๋อใส่อ่าพองหวานเนาะใส่พองหวานใส่เก๋อใส่หน้าปีน,นะฮะมีอ่าพวกมี่ฮอนี่รับเนาะ ให้ปเปิดเอหัวหมไมหยับไปนี่อันนี้ใส่ผงหวานครับผงหวานนี่ผมก็ใส่น้ำก็แล้วอ่ามากได้อ่าคือในก็ารไปใส่น้ำเขาไปจิ้มด้วยน้ำมือเขาใส่แนวก่อนเนาะทำแนวต่ำครับอ่ตาต่ำให้อ่อนๆนะ ทำให้เขา้เขากันให้เข้าๆกันนี่จำให้อ่อนๆมันจะเข่าในเนือ้อในเนือ้อเนื้อหมูเนือ้อในหนองอะไรก็นั่นนะหน่หนอในโบ,บ๊ชชื่อวาให้เป็นหนอหน่อชมอันนี้นำ้ำแค่นี้ครับพวกนี้น้ำใน มันจะชมแห้งอินต้องชมแ e ห้งน่ะก็เอาในออกในนะครังนะเอาน้ำออกอินอ่ากำเน็งอ่อนแล้วครับอ่อนมอกหน้าเอาแล้วมอกอ่อนมอกหน้าเอาอ่าคดีอันนี้คันหนอหนอได้ครับช่อมันหนออันเป็น มีน้ำค่ะนี่มันเด่นพอชมวงเหมือนในห้องต้องมาเอาน้ำออกเอาจะชมพอดีพอดีสมหมอกสังทุกสังทุกนี่ค่ะบนี่ค่ะบนี่ค่ันะหนอะ อ่อันนี้กรม่าพวกเขาเอาหน่อใส่เมื่อลียวมันดีอ่เนืองเดียมไปป่วยเนืองเดียมไปป่วยเพราะว่าเพราะว่าพกเขาเอาหน่อใส่หนองชมใส่คนวหน่องชมเนี้ยพวกเขาตุมพักจะในเขาใส่มาเคยชวมือ,มอตั้ง็ิพักจอจะในเอาหมากแกงใส่หันตั้งนนืองเดนนานป่วยพักนอดนนานป่วย กระเบน,นอันนี้อันนี้คำปลายแสงที่จ่มไว้หมกครึ่งจุโมงก่อนจังกี้ไม้ไหนองผู้ไมา้ไหนองเอาอ่ามือเข้าไหนองนั้นคาถิมาอ่าโคอ่าครึ่งอันไนหน่นนเนาะเข้าดองมาโคตัวในไว้ก่อนตัวครึ่งกิริยาเน,นี่นเอามาโคเนาะกับในเนาะอ่ากัมในมือเข้าติ๊ยดตังมอหนองมอมอเนื้อหลุบเนี่ยอ่ะ ข้าก็จำเครือ่องกิริยาเสียเดี๋ยวมาขูเครื่องกิริยาให้หอมๆให้รอมือเขาพอ,ขอเขาเอาหน่อสาวจก็หลุดเอาก,กิริยาในสายกัมเหลี่ยมกี้เนี่ยาามมาครนะับแล้วจับมาไกลนั้นออมาขูโขูให้หอมๆเอาใช่เบาๆก็ได้ หาเรื่องขึ้นมากนะอันนี้บินตั้งกินเมืองนะเนี่ยเขาก็เฮ็ดกินนะเนี่ยมาเกีกนะือชุ่มฮะมาเปนหะน่อชุมเกลยบเ,เพื่อเพื่อเีกยนี่รัมาขึ้นในข้าวเหนีแม่นนะ thấy field 1 mang đây trong công nó thực nó the nó tăng nay tăng, ngâm tăng ngầm mail nó it's empty,ante team dayqumaker nhầm ta do lấy chẳng các năng thất vụ qu cancelled hết that country out as mai hết lawn. corns to theまた than that đây brought to you and had bạc không Anh เป็นตึกตึกรีบุ่ะฮะเรารอให้ย้อนหน่อไปได้ด้ชุกเลยอ่าผู้ชุกมันู้ชมจำในเนื้อหมูเขาก็เริมป่วยมากอ่ะก็เริมป่วยมากเน,นี่ยเขาก็เอาหน่อเขามาใส่ อันหนอเขาดีเขาชื่อมากน,นะตัวมีน้ำก็ถอดแปดน้ำพอไงอ่าโคงชมแห้งให้มันมีน้ำหอมต้องอ่ากมพอชมอ่นน้องใสานะ่ละถุงกอคาเล็กปัดด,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 ดีๆไถกล้วยเก็ดกล้วยเนาะอ่าก็ได้หรือป้าให้ผดมากนะคะนะป้าให้ผดมา anh à có cũng và tươi mò nên gây anh vô kèm đâu từng mẹ nào đấy mình kèm đi vào cái này cầm luôn nữa, có hơi chá, เนืองอนลมป่วยแล้ว่อันนี้แบบมีเครื่องอย่างอน,นี้เก็บตุ่มเนยตุ่มอะไรไปทำไมครับข,ขึ้นอ่อนโป่งพดมาไดา้ไหนกันนะรับก็เอาเครื่องกิริยาน,โนนะโคดมานเอามาใส่ละมาใส่ให้เขานือเนือขนาเนือพักเนือหนอนืองนี่เดนี่ะ อันนี้ไล่ขาเห็ดก็เหลียวนะหั่วเพื่อนในเพื่อนทีเ่เห็นมัว่วข้าเห็ดกินในเด้งทั้งหวานนะในขึ้นร่างมองในใสแค่นั้นนะไในนะครับนี่กำในิลูกปล่อยตัวไม่ไหนฮะให้นำกิริยากในเขานั่งเนืองหรืออ่าเขานั่งหนองอะไรเช่นนี้นนะพอจิ้มด้วยใสรวดดีอิ่ ก็มาใส่รถด,ดีๆโงจางก,ก็จางเกลือจางของวานอ่ะจา,างอีจนางลองจิ้มไปไว้ไฮโพด้วยไงเออนอนให้ชมแห้งเจอว่ะแข็งจางบักผิดเนี่ยนะานอะอร่อย นี่จังไว้ทำกรรมจังไว้ให้หนื้อเขาเนื้อหน่อเขานะ่าเนื้อ,นอเ,นะเนื้อ,ห,อหลุบเป็เนงงไงเขาจังไปมาปิกไผ่แล้วก็ตักกินไปทำชิมนาตากันเองชุกเขาก็มาตักใส่ในหวานนะ <c oughs> อัดนี่อ่าแล้ในดวานนะ่ะเนื้อหมูเนื้อ <c oughs> น้เขาไว้ฉนะ่ำมาอลื่น อ่อนนองสารตังนะครับเอาเนื้อในใส่ดักเนื้อให้นะครับโคเฮ็ดข่ายจ้ำล้านก็ให้หน่อยครับเดี๋ยบขินอินนะครับจ้ำออนน้ำมสารอินครับ ใส่บัวนั่นน่ะนั่นนั่นเรีเออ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 ไมก็ใส่เคสนี่ครับหน่อต้มชุ่มหน่อต้มหน่อตั้งหน่อต้มอันเป็นอาหารเมืองละเนี่ยแช่มหนะครับนี่ครับแยบหวานหนักตัดพวกผมมีปอโคตัดที่เฮ็ดเลี้ยงเปาะมาห้องเอานะมาชมครับคือตัวไหนอะ